หลักการการใช้งานไฟฉายติดปืนนะครับ บางคนเขาบอกว่ามันจะเสียเปรียบทางยุทธวิธี เพราะว่าถ้าเราเปิดไฟฉายอ่ะเป้าหมายก็จะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน เขาก็สามารถยิงสวนไฟมาได้เลย ซึ่งในความเป็นจริงนะครับ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น สมมุติเป้าหมายอยู่ข้างหน้าครับ ผมสาดเข้าไปปุ๊บผมเห็นเขาชัดเจนนะครับ แต่เขามองไม่เห็นผม เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเวลาที่ โดนแสงไฟอ่ะมันจะเป็นเกิดอาการอย่างนี้ครับ ตาจะเบลอ ถ้าเกิดเราไม่มีไฟฉายนะฮะเรายกปืนขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะ มองไม่เห็นเป้าหมายเห็นไหมมันจะมืดเลย แต่ถ้าเรามีไฟฉายเราก็จะใช้ไฟฉายเนี่ยสาดไปยังเป้าหมายนะใช้แสงไฟฉายสาดไปยังเป้าหมายทำให้เราแยกแยะได้ว่านั่นคือมิตรหรือศัตรูคนในบ้านหรือเปล่า ถ้าเป็นศัตรูมีอาวุธติดมาด้วยไหมนะครับ ที่เราใช้ไฟฉายติดปืนนะเราสามารถเปิดปิดได้ด้วยมือข้างเดียวนะฮะ เปิดปิดได้ด้วยมือข้างเดียวเนี่ยก็จะเหลือมืออีกข้างหนึ่งสำหรับการเปิดประตูหยิบโทรศัพท์นะโทรหา ตำรวจโทรหารถพยาบาลนะครับ สวัสดีครับ Bee Gun Bomb ช่องคนรักปืน ตอนนี้นะครับเราอยู่กับ Glock สิบเก้า เจ็ดห้านะ จับปืนทุกครั้ง เคลียร์ปืนนะครับปืนปลอดภัย โอเคครับเคลียร์ ตอนนี้นะครับ ที่ท่านเห็นนี่คือเป้าเราจะยิงเป้าหมายเวลากลางคืนกัน ซึ่งผมจะสาธิตโดยที่ผมไม่ได้ยิงนะฮะเห็นเห็นไหมว่าเงาผมบังลักษณะนี้ ถ้าเกิดว่าเราป้องกันตัว ในบ้านนะครับถ้าเกิดเรา เห็นคนร้ายอยู่ในมุมมืดนะเราจะแยกแยะเป้าหมายยากว่าเป็นคนร้ายหรือบุคคลภายในบ้านและมีอาวุธหรือไม่นะครับดังนั้นการที่มีไฟฉายเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับหากเรามีปืนไว้ป้องกันบ้านเราก็ควรจะมีไฟฉายไว้ติดปืนนะ อันนี้นะเป็นไฟฉายทั้งหมดที่ผมมารีวิวตัวนี้นะครับมีทั้งหมดด้วยกันสองรุ่นก็คือ Nitecore นะครับ Npl ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ Nitecore Npl ยี่สิบเจ็ด ความแตกต่างของสองรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ตัวนี้ครับลูเมนครับ ตัว Npl ยี่สิบห้า เนี่ยจะมีความสว่างสูงสุดถึงเก้าร้อยลูเมนนะฮะ แต่ส่องได้ไกลถึงสองร้อยห้าสิบห้าเมตร ในขณะที่เจ้าตัว Npl ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ความสว่างเขาต่ำกว่าคือหกร้อยห้าสิบลูเมนนะครับแต่ความ ระยะทางที่เขาจะส่องได้ไกลอ่ะมันถึงสี่ร้อยสิบเมตร มากกว่าเกือบเท่าตัวนะครับทั้งๆที่แบบความสว่างน้อยกว่าแตกต่างตรงไหนครับแตกต่างกันที่โคมเห็นไหมฮะ ตัวนี้หลอดจะเป็น แอล อี ดี สี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยครับส่วนตัวนี้ก็ จะเป็นแบบ แอล อี ดี สี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่ต่างกันที่โคมเนี่ยโคมหลอดนะ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ อันนี้คือ Nitecore Npl ยี่สิบห้า นะครับ เมื่อเราเปิดสองปุ๊บ จะค่อนข้างจะสว่างมากเลย นะส่วนตัวนี้คือ Nitecore Npl ยี่สิบเจ็ด นะครับ เปิดปุ๊บก็จะสว่างเหมือนกันแต่จะพุ่งไกลกว่านะฮะในขณะที่ N M ยี่สิบห้า สว่างกว่าแต่ระยะเขาจะวงกว้างกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะแสงพุ่งมากกว่านั่นเองนะ ลักษณะการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ จะเป้าหมายได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เวลาที่ต้องการยิงตอนกลางคืนเนี่ย จะมีประโยชน์มากเลยนะฮะ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวเชิงลึกกันเลย โอเคครับ คุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัวไฟฉาย Nitecore นะ เราก็จะมาดูกันว่ามันจะมีอะไรในกล่องบ้าง ตัวนี้คือ Nitecore Npl ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้มันก็จะมีนี่ครับ หกร้อยห้าสิบ ลูเมน ส่องได้ไกลถึง สี่ร้อยสิบ เมตรนะ สามารถ take down แบตเตอรี่ออกได้ตัวนี้นะครับ กดปุ่มนี้ปุ๊บ แล้วก็เลื่อนแบตเตอรี่ออกมานะ กดลงไปใส่กลับเข้าไปได้ ประมาณนี้ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยสามารถชาร์จได้นะครับ อันนี้ความสว่างเขา หกร้อยห้าสิบ ลูเมน ส่วนในไกล สี่ร้อยสิบ นะครับ กันต่อทนต่อการตกกระแทกได้ถึง สอง เมตรนะ แล้วก็กันน้ำได้ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ หก อันนี้คือ คิว อาร์ Code ของรายละเอียดของที่เราจะเข้าไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็คือบอกสวิตช์อะไรต่างๆนะครับ มาดูในกล่อง เปิดออกมา ภายในกล่องก็จะมี ยู เอส บี Charger แล้วก็ประแจ L แล้วก็ตัวรางเปลี่ยนนะฮะ ตัวนี้สำหรับ Glock อืม แล้วก็ คิว อาร์ Code Facebook แล้วก็คู่มือแมนนวล ประมาณนี้ แมนนวลก็จะมีหลายภาษาเลยนะฮะ มีหลายภาษาแต่ไม่มีภาษาไทย อ่า ก็ง่ายๆ เจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับ เมื่อเราถอดออก เราก็จะสามารถปลดล็อกได้อย่างที่ผมบอกครับ แล้วถ้าเราต้องการปรับตั้งนะครับ เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ประแจเลนนะอ่า ทีนี้มาดูเรื่องการชาร์จกันบ้าง การชาร์จนะครับ กดตัวนี้เพื่อปลดแบตเตอรี่ลง เราจะได้แบตเตอรี่มา เราสามารถนำสายชาร์จนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยเสียบเข้ามาที่ ยู เอส บี Type C แล้วก็เอาปลายนี้นะครับ มาวางแปะตัวนี้ได้เลย เป็นแม่เหล็กนะครับ เมื่อแปะเสร็จปุ๊บ ไฟมันก็จะมา เราใช้งานร่วมกับอาวุธปืนได้อย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยคือเจ้าตัวไฟฉายเนี่ย มันจะมีรางตัวนี้ครับ ถ้าเรากดตัวนี้นะ กดปุ๊บ เจ้าตัวนี้มันจะเลื่อนไปเลื่อนมาได้ เห็นไหมอ่า แล้วก็สามารถใช้ตัวนี้ขันล็อก ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดผมกดตัวนี้นะครับ แล้ววางตัวรางปืนให้อยู่ในตำแหน่งนี้ วางลงไปแล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าอ่ะล็อกแล้วนะครับแล้วก็นำ เหรียญมาหนึ่งเหรียญ นะฮะ จับขันตัวนี้ให้มันแน่น ขันเข้ามา อ่า พอมันแน่นปืนก็จะไม่หลุดแล้ว นะครับ เวลาใช้งานก็สามารถนำหัวแม่มือกดตรงนี้เพื่อเปิดนะฮะกดอีกทีเพื่อปิดหรือใช้ปลายนิ้วชี้ กดเพื่อเปิด แล้วก็กดอีกทีเพื่อปิดนะครับ หรือไม่ก็กดค้างนะฮะกดค้างเพื่อ เปิดติดแล้วก็ ปล่อยดับได้นะครับเปิดติดปล่อยดับ เปิดติด ปล่อยดับ อืม การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ ติดปืนก็จะกระทัดรัด ลักษณะนี้ อ่า ทีนี้เมื่อเราต้องการยิงเป้าหมายนะครับข้างใน ถ้าเกิดเราไม่มีไฟฉายนะฮะเรายกปืนขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นเป้าหมายเห็นไหมมันจะมืดเลย แต่ถ้าเรามีไฟฉายเราก็จะใช้ไฟฉายเนี่ยสาดไปยังเป้าหมายนะใช้แสงไฟฉายสาดไปยังเป้าหมายทำให้เราแยกแยะได้ว่านั่นคือมิตรหรือศัตรูคนในบ้านหรือเปล่าถ้าเป็นศัตรูมีอาวุธติดมาด้วยไหมนะครับ ประมาณนี้แล้วเวลาที่เราใช้ไฟฉายติดปืนนะเราสามารถเปิดปิดได้ด้วยมือข้างเดียวนะฮะ เปิดปิดได้ด้วยมือข้างเดียวเนี่ยก็จะเหลือมืออีกข้างหนึ่งสำหรับการเปิดประตูหยิบโทรศัพท์นะโทรหา ตำรวจโทรหารถพยาบาลนะครับอะไรประมาณนี้ อ่าโอเค นี่นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับเจ้าตัวนี้สามารถถอด แบตเตอรี่ออกได้โดยง่ายนะโดยการกดปุ่มนี้เลื่อนลงมาแล้วก็ผลักไปด้านนี้ นะครับ รุ่นนี้ก็ทำเหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็แบตเตอรี่ นะกดลงมาฟึบแล้วก็ดันออกไป เพียงเท่านี้ก็ถอดแบตได้แล้วแบตทั้งสองรุ่นนะครับสามารถใช้ร่วมกันได้นะ อืม สามารถใช้ร่วมกันได้ ถอดเปลี่ยนได้โดยง่ายนะครับอ่า ถ้ามีแบตสำรองก็จะดีมากๆเลยเมื่อก้อนหนึ่งดับก็สามารถใช้ก้อนหนึ่งทดแทนได้ทันทีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเหมือนกัน เขาจะมีราง ราง สามารถกดตัวนี้เพื่อเลื่อนได้นะฮะ เมื่อได้ตำแหน่งที่ถูกต้องเราก็ใช้เหรียญนะฮะ มาขันเข้าไป ขันเข้าไปล็อก ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดู หลักการการใช้งานไฟฉายติดปืนนะครับบางคนเขาบอกว่ามันจะเสียเปรียบทางยุทธวิธีเพราะว่าถ้าเราเปิดไฟฉายอ่ะเป้าหมายก็จะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเขาก็สามารถยิงสวนไฟมาได้เลยซึ่งในความเป็นจริงนะครับมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นสมมุติเป้าหมายอยู่ข้างหน้าครับผมสาดเข้าไปปุ๊บผมเห็นเขาชัดเจนนะครับแต่เขามองไม่เห็นผม เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเวลาที่ โดนแสงไฟอ่ะมันจะเป็นเกิดอาการอย่างนี้ครับ ตาจะเบลอนะ มันจะเห็นภาพซ้อนแล้วก็เป้าหมายมันก็จะไม่ค่อยชัด นะก็ สำหรับใครสนใจยังไงเดี๋ยวดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับตัวนี้เป็นไฟฉายที่ค่อนข้างดีนะสำหรับ Nitecore อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูใต้คลิปนะรายละเอียดก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้เลยครับโอเคครับ